กราบสบายดีพี่น้องเบิดทุกๆคนเด้อ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวยาวกะมาดงหมากแงวพี่น้อง ว่าสิมาอัปเดตงัวของสาวลื่นเพิ่นล่ะเนาะ แต่ว่ามาแล้วบ่าวยาวหนีฝนมาก่อนเนาะ เพราะว่ามาส้นฝนเฮือนเอื้อยนางนี่แหละ เพราะว่าฝนมันตกกับพี่น้อง บ่าวยาวก็ต้องมาอาศัยเอื้อยนางอยู่ก่อนตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวบ่าวยาวสิให้ แต่บ่จั่งใดบ่าวยาวก็เลยมา แล้วก็เลยสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่า เฮือนเอื้อยนาง ลาวสิตื่นเต้นแหละ ลาวสิได้ขึ้นบ้านอีกสองมื้อพี่น้อง เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่เพิ่น โอเคพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ เพราะว่าไก่บ่าวยาวเคยเอามาให้เอื้อยนางเพิ่นล่ะเนาะ ออกลูก ฟักลูกแล้วพี่น้องตอนนี้ เอื้อย เลยพี่น้อง
สบายดี
สบายดี สบายดี มาแต่ไสนะมื้อเช้านี้
มาแต่แก้งแฮดเช้านี้
อ๋อ แก้งแฮด
แม่น
นี่พี่น้อง ไก่ที่บ่าวยาวเคยเอามาเนาะ กับบ่าวเตียงเพิ่นน่ะเนาะ ตอนนี้ออกลูกแล้วพี่น้อง เลขโตเนาะ เบิ่งกัน นับเบิ่งกันเด้อพี่น้อง สอง สี่ หก ได้หกโตพี่น้อง ตอนที่บ่าวยาวเอามากับบ่าวเตียงเพิ่นเนาะ ตอนนั้นเอามา 10 โตเนาะ เนี่ยพี่น้อง สิอยู่พุ้นตอนนี้ บ่าวยาวมากี้นี่เพิ่นกะพากันตำข้าวคั่ว <laughs> ข้าวคั่ว เครื่องลาบ เครื่องก้อย หัวหอมเพิ่นแหละพี่น้อง เพิ่นสิขึ้นบ้านเฮือนใหม่เพิ่นมื้ออื่นนี่ <laughs> เอ้ย บ่ฮื้อเนาะ
มื้อฮื้อ
อีกสองมื้อเนาะพี่น้อง สองมื้อเพิ่นสิขึ้น เดี๋ยวขึ้นเฮือนใหม่ เพิ่นตื่นเต้นแฮงอยู่นี่ ให้พี่น้องถ้ารับชมเบิ่งโลดว่าเพิ่นสิเป็นแบบใด
เป็นอะไรแบบดีใจแล้วเนาะ
เลย
ได้ขึ้นเฮือนใหม่เลย
แม่นแม่นแม่น เอื้อยไปซื้อหยังนะอยู่มื้อเช้านี้
หยังนะ
อันที่ว่าไปแก้งแฮดนะ
เออ ว่ามาสิไปซื้อหวดซื้อนั่นมันหาบ่มี
อ๋อ
นี่ละมา ซื้อแล้ว ซื้อบ่าวเตียงให้มันนั่น ซื้อหมอน ซื้อชนะ แล้วก็ซื้อถ้วยเพิ่มอีก
อ๋อ จ้า จ้า
เฮ็ดแล้ว ยัดแล้ว เรียบร้อยแล้ว มามื้อนั้นก็ยัดเลย
อ๋อ เลย เลย
แล้วเบิด ถ้าแต่ฮอดมื้อซื่อ
ๆ เรียบร้อยบ่ได้บ่บัดนี้นะ
แม่น
เครื่องของ แม่น เตรียมของเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยไปแล้ว ในอยู่ในกินก็สั่งไว้ให้เขาอันนั้นแล้ว แต่เพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่มอีก
จ้า จ้า
สั่งเอาปลาในตลาดนี่แหละ
บ่ ผู้ใดอยู่ใกล้เอื้อยนางกะมายินดีนำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ อีกสองมื้อพี่น้อง มื้อนี้ครับ อีกมื้อวันที่ 10 เนาะพี่น้อง ว่าง่ายๆก็ได้
แม่น
วันที่ 10 สิมาฮอดนี่แหละ อีกสองมื้อ ใผอยู่ใกล้ๆก็มายินดีนำเพิ่นแหน่ เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่แล้ว <laughs> ฝนตกบ่ยาวก็เลยอันแบะมาส้นเฮือนอันเอื้อยนางก่อนนั่นแหละ เพราะว่าอันบ่ฮู้สิไปส้นไส <laughs> ฝนตก
ฝนตกมาชนผิดแล้วมาแล้วนะ
แม่น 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 กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้ว พากันซื้อไข่มาคั่วไข่ บ่าวยาวจะกินข้าวแล้วหรือยัง
เอ้า เจ้า กินมาแล้ว กินมาแล้ว กินเรียบร้อยแล้ว
ผู้เจ้าไปใส่เด้หมาเจ้านี่ละเอ้ย ละ เอาแม่หมาน้อยเจ้านี่
ฝนตกพี่น้อง
หมาน้อยนี่มันเปื้อน
คันว่าฝนเซาแล้วบ่าวยาวสิไปเบิ่งห้องน้ำเอื้อยนางเนาะ แล้วแล้วแม่นบ่นะ
แล้วแล้ว
เรียบร้อยเนาะ
แม่น แต่ยังบ่แล้วคักนะ เพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดทางนั่นอีก แต่เข้าได้แล้วห้องน้ำ
อ๋อ แต่พอใช้งานได้แล้วเนาะ
แม่น
แม่นๆๆ
ใช้งานได้แล้ว แต่มันยังบ่แล้ว ยังบ่รายละเอียด
เซาแล้ว ไปเบิ่งห้องน้ำก่อน ไปเบิ่งห้องน้ำก่อนพี่น้อง ไก่เพิ่น <laughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ย อันใช้อันว่าที่อ้ายลำเพิ่นน่ะ
เด้ๆๆ ทางหลัง
เนาะพี่น้อง กะห้องน้ำเอื้อยนางเนาะ แต่ว่าบ่าวยาวกะถามที่ของอันอ้ายลำเพิ่นเลยแหละพี่น้อง <laughs> เนี่ยเนาะพี่น้อง เนี่ย อันนี้เป็นที่ของอ้ายลำเพิ่นเนาะ แต่เรายังบ่ได้มาหรอกพี่น้อง ยังบ่มีเฮือน อ๋อ หมู่บ้านนี่น่าสิเป็นหมู่บ้านเตียงทองแล้วจักหน่อย บ่แม่นหมู่บ้านดงมะเงี้ยวหรอกพี่น้อง โอ้ นี่เนาะพี่น้อง อันที่บ่เตียงเพิ่นซื้อให้บ่าวลำเพิ่นน่ะเนาะ บ่าวยาวก็บ่มีโอกาสสิได้สัมภาษณ์บ่าวลำเพิ่นจักเทื่อ บ่มาบ่พ้อลาวจักเทื่อ บ่เห็น ประมาณนี้ก็กว้างเลยพี่น้องเนาะ โอ้ ส่ำกับเดิ่นเฮือนบ่าวยาวพุ้นนี่ ฮอดนี่แม่นบ่เอ้ย
แม่น
คุ้งแหละ คุ้งพี้แม่นบ่
ฮอดหัวนี่แหละ
อ๋อ โดย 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 กว้างอยู่ กว้างอยู่
กว้างอยู่ กว้างอยู่
แล้วเราก็ได้มาแล้วเนาะ แล้วเราก็ได้มาอยู่แล้วนี่
แม่น เอื้อยก็ยังบ่เห็น <laughs> ยังบ่เห็นคนนะ
อ๋อ เอ้ย ยังบ่ได้เห็นอันอ้ายลำเพิ่นเทื่อบ่
บ่
อ๋อ
บ่เห็นจักเทื่อ
แต่เอื้อยนาง
มามื้อนั้นเพิ่นก็ เอื้อยก็บ่ได้อยู่ ไปดำนา
โอ้ เอื้อยนางยังบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
คนเฮือนใกล้กันบ่ หมู่บ้านนั่นเป็นหมู่บ้านหนองมะเงี้ยว ถัดมานี่หมู่บ้านเตียงทองเนาะบัดนี้
แม่น
ตั้งชื่อบ้านเตียงทองเลย เนี่ยพี่น้อง ห้องน้ำเอื้อยนาง
แล้วแล้ว ใช้ได้แล้ว
นี่พี่น้อง ห้องน้ำเอื้อยนางกะใช้งานได้แล้วเนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ทางในกะเพิ่นสาบเรียบร้อยเนาะ สาบหรือว่าปั่นเรียบร้อยแล้ว ก็ยังบ่ถึงบ่เรียบร้อยดอกพี่น้อง ยังหม่องนี้เพิ่นยังบ่แล้วอยู่ กะถือว่าใช้งานได้พี่น้อง
แม่น ใช้งานได้แล้ว แต่ยังบ่เรียบร้อยคัก
แม่นๆๆ
ยังสิมาอันนั้นอีกอยู่
ยายแต๋ว สบายดียายแต๋ว สบายดี เลย เลย คือเฮือนเพิ่นเนาะ เฮือนเพิ่นสิขึ้นอีกวันที่ 10 นี่แหละพี่น้อง เฮือนเอื้อยนางเพิ่นล่ะ สบายดีพี่น้อง <laughs> เพิ่นดีใจพี่น้อง มากินนี่ตำมันข้าวคั่วจานใหญ่เลย <laughs> เตรียมเครื่องขึ้นบ้านใหม่
ดีใจที่ได้ขึ้นบ้านใหม่
เพิ่นตำข้าวคั่ว ตำข้าวคั่ว
เพิ่นพากันตำบักพริกหัวหอมขึ้นบ้านใหม่เพิ่นอีกวันที่ 10 เนาะ ดีใจ ดีใจ
มาแม่ล่ะเอ้ย
บ่าวเตียงก็กำลังสิเข้ามาเนาะพี่น้อง
ข้อยก็ขอฝากมาแบบว่าทุกๆคน ไผที่ว่านั่นแบบว่าให้เข้ามาเห็นดีนำข้อย ให้มามื้อขึ้นเฮือนวันที่ 10 ไผก็อย่า
เนาะ
แม่น ทุกๆคน ไผเห็นดีนำเอื้อยนางก็ให้มา <laughs> ชื่นชมนำกัน
ถ้ามีอันโอกาสเนาะ
แม่น
ถ้าว่าบ่ยากก็เขาว่าอยู่ใกล้ล่ะพี่น้อง ก็มายินดีนำเพิ่นแหน่ มานี่อีหล่ะ
มาไวๆๆ มาสบายดีนะบ่าว ไวๆ เร็ว
เอ้ย สบายดีกล้องยังนี่ สบายดีพี่น้องนี่ เอ้ย
งามๆ งาม
งามๆ หน่อย เออ งามๆ งามๆ เพิ่นมักเสื้อสีแดงพี่น้อง
มักแฮงขนาดสีแดง
นักร้องอินเดีย
อินเดีย
เบิ่งแน่ฮะ พ่อใหญ่ใจดีอยากเห็น อ่ะ ร้องเพลงให้เพิ่นฟังไหม
ร้องเพลงให้อันเพิ่นฟังดู เพิ่นอยากฟังเพลง อินเดียร้องเพลง
เอา อีหล่า อีหล่า เป็นเพลงหยัง อีหล่าก็ร้องให้เพิ่นฟังเลย
บ่เป็นตอนตะวิ
จะร้องเพลงเจ้าคือเป็นจ้ะ
ความฝันบ่แม่นบ่
ความฝันบัดอยากเป็นนักร้องบัดบ่อันนั้น ร้องให้เพิ่นฟังเลย
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ กะคลิปนี้บ่าวยาวกับอันเอื้อยนางกะขอลาพี่ลาน้องพอส่ำนี้เนาะ กะเจอกันอีกวันที่ 10 พี่น้อง ตื่นเต้นแน่นอน ถ้าเบิ่งได้ว่าเอื้อยนางลาวสิเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย <laughs> วันที่ 10 ขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นเนาะ ให้พี่น้องเข้ามาอวยพรยินดีให้เพิ่นเด้อ มื้อวันที่ 10 เนาะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้บ่าวยาวก็ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เด้อ สบายดี
สบายดี